ครับ สดายุทธ หนึ่งนนท์ครับเล่นมาทางด้านอัศรายุทธแล้วลูกนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาข้างในออกก่อนเดี๋ยวค่อยทุ่ม <laughs> แล้วทุ่มเล่นมาสั้นๆครับของทางด้านบุญอาลีเล่นมาแดนกลางครับสาตาครับสาตาระเบียบอลขึ้นไปสาตายังบังสาตาครับยังมีทางด้านครับตีชงเข้าไปตีชงตีชงจะไปล้วงสาตาก็บังให้เล่นและแดนกลางนะมาแล้วแล้วก็ทางด้านครับนูโพดำแล้วออกมาครับเจ็ดสิบเก้าของนูโพดำยังไงสุดเส้นสุดซอยจ่ายตามกันมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับอัศดาวุฒิอัศดาวุฒิแล้วก็พาบอลขึ้นมาแล้วก็โยกมาแดนหน้าแล้วก็ไปทางด้านของพรชัยครับระเบียบบอลขึ้นไปพรชัยพรชัยพรโอ้โหสไลด์ไปอยู่ยิงไป
เอาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ผู้รักษาประตูครับโอ้โห
ยังไม่ได้ โอ้โห
เส้นประตูเลย
โอ้โห โอ้โหครับตอนนี้บอลไปถึงบุญอารีบอลเอาบุญอามาถึงแดนกลางครับกีรติกีรติของนูบดำกีรติเข้าซ้ายกีรติกีรติได้ไหมแล้วก็แล้วก็
เอ้าเอ้าลูกนี้โอ้โห super save
ยังไม่ได้
โอ้โห ยังไม่ได้ครับโอ้โหแลกกันคนละหมัด
นูโพดำ แล้วก็ทางด้านกิตติพงศ์จังหวะนี้พุทธศิลป์ย้อนกลับมาโหทางด้านขอบแต่สนามในสนามก็แสดงมีการจังหวะทำฟาวเกิดขึ้นครับระหว่างแซ็กกี้เราทำฟาว
โอ้ ผู้รักษาประตูเจ็บนะครับ ดูผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
เฮ้ยใครสนใจประตูหน่อยนี่ยี่นอนหงายอยู่นะ
เออ ตะกี้ทำไมเซฟนี่โดนประตูแล้ว
อ่ะทดให้ครับเราจะให้ท่านเล่นอย่างสาสมใจเลยทีเดียว
นอนหนึ่งนาทีเราจะทดสองนาทีนะครับ
โอ้โหครับจังหวะนี้ครับมันจริงๆฮะ มันจริงๆคนนี้ครับเดี๋ยวมึงเรียกมาตรวจโน้ตเลยนะ นี่ครับโอ้โห นี่ช่วงปีใหม่นี่เรามีบอลดีๆให้ท่านชมหลายคู่เลยทีเดียวสำหรับวันนี้ สี่คู่นี่ก็มันทุกคู่ครับ นะ มีปีที่แล้วบอกพี่ทำไมสนามเล็กจัง แต่ปีนี้เราจัดให้ท่านวิ่งอย่างสาสมใจกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะฮะ
ต่างจากฟุตบอลสิบเอ็ดคน
นี่
ห้าเมตร
เดี๋ยวบอกโอ้โหเฮียมาดอนสีนวลสนามใหญ่ชิบหายเลย ไอ้เฮียเล่นกันนาน เออปีหน้าพี่สนามใหญ่เท่าปีแล้วก็เออสนามเท่าเดิมเดี๋ยวลดเวลาลงมาหน่อย <laughs> แล้วก็มาทางด้านของเจ้ามาวินครับอัศราวุธเล่นมาสั้นๆกับทางด้านพรชัยเจ้าเอเอพรชัยลูกนี้บังเอดึงดังดึงลูกนี้โดนแซนด์วิชสองตัวพลสินบอกฟาว อ่า เสียงเราเสียงเราดังไม่ได้เสียงนกหวีดไม่ เราเสียงกบ
เราเสียงดังไป
เรากบเสียงนกหวีดหมดเลย
หรือกรรมการหมดแรงแล้ว
สงสัยไม่ต้องเร่งแล้วนะเดี๋ยวเขาจะรำคาญ อ่ะ อ่ะ
ครับแปดสองแปดครับดูที่ใครจะยิง
เวลาสดไปภาคมาสามโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับโอ้โหได้มาห้าร้อย อ่ะผ่านเอาไปเองด้วย แล้วจังหวะนี้จะเป็นทางด้านยังไงครับแล้วก็เป็นทางด้านของหนูโพดำลำเลียงบอลขึ้นมาซาตาได้ไหมโอ้โหสกัดไป
โอ้ ย
โอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับ
ขาดกระจุย
โอ้โห ออกบอลมาจังหวะนี้ทางด้านหนูโพดำมาทางด้านกิรติของหมายเลขสิบครับคืนบอลคืนกลับมาหนูโพดำครับแปดสิบแปดครับลำเลียงบอลไปบูนอารีจ่ายมาที่ทางซาตาซาตาคือไปเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ครับจ่ายบอลตรงกลางขวาจังหวะนี้โอ้โหลูกนี้เกือบล้มแล้วก็ดึงยังได้สวยครับคืนบอลคืนกลับมาบอลที่กิติศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับกิติศักดิ์ยกบอลขึ้นกลับมาบอลมาที่ธานินธานินครับลูกนี้ธานินอ้วกแหวกยังและกันมาอยู่แดนกลางครับยิงไปโอ้โหก็ออกด้านหลังไปสำหรับทางด้านหนุ่มโพดำโอ้โหครับนี่ครับบอลนะบอลมาแล้วบอลมาแล้ว ไอ้แหม ครับ เอาเอาหู
ขอบคุณสำหรับลูกบอลสองลูกนะครับ
นะเนี่ยถ้าผู้รักษาประตูเพิ่งไปตั้งด่านแล้วกลับมา นี่ครับเลี้ยงยาวๆมาแล้วแดนหน้านี่ก็มา นี่ครับ ลูกนี้แล้วก็ออกด้านหลังไป
ทดเวลาสองนาทีนะครับ
ครับนี่ครับสำหรับหมายเลขแปดนี่เป็น มาจากปากน้ำโพครับแม่จังหวะนี้เรา ม้วนม้วนคืนกลับมาครับแล้วก็ แล้วก็พลิกบอลคืนกลับมา
ไปแล้วมาวิน
มาวินครับอาสนาวุฒิกระจาย
มาวินให้เบอร์เจ็ดยิงโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกครับ ดูพอดำดูพอดำ มองเพื่อนครับส่งมาให้เบอร์แปดสิบแปด
ออกบอลมาทางด้านครับพรชัยพรชัยแดงจะแล้วด้านนี้ครับปาวินยกคืนมาที่เจ้าเอเจ้าเอเอเอ
ครับทดเวลาสองนาทีนะครับ
ครับผมทางด้านของมาแล้วครับกีรติกีรติของด้านโนโพดำลำเรียบอลว่าเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์มาเลยสิบห้าครับจะจอดจ้องจ้องจะเงือจะยิงจะคืนจะส่งคืนจะมาหาทางด้านธนิน
โอ้โหลูกนี้ หลุดออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย
อ๋อ ทางด้านบอลเล่ ด้านหลังที่ซื้อหน่อยนะไม่ได้แจ้งไว้ นักบอลเล่ไม่มีน้ำกิน อ๋อ
นะครับ
อ่าครับ แล้วก็แล้วจังหวะนี้ครับเป็นยังไงครับแซกกี้เจ้าแซกจ่ายคืนกลับมาเจ้ามาวินจังหวะนี้เกียรติศักดิ์พาบอลขึ้นไปครับกีรติรับเรียงบอลขึ้นมาแล้วยังจ่ายยังติดครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไงยังมึงยังคืนกันอยู่แล้วก็ไปทางด้านของ ยังได้บอลครับบอลยังไม่ออกครับไม่มีสัญญาณท่านก็เล่นกันต่อไปยังดึงครับเกียรติศักดิ์โดนบังไว้ลูกนี้เจ้าเบียร์เบียร์ยังดึงยังคืนแล้วก็ออกด้านข้างไป แม่คู่นี้ครับในช่วงท้ายเกมแล้วใครจะเจ็บครับเจ็บเราจะทดเวลาเพิ่มเป็นสองเท่าทันทีทันใดแล้วทุบบอลขึ้นกลับมาครับป้องกันการถ่วงเวลาตรงนี้กีรติครับกีรติคืนบอลกลับมาแปดสิบแปดครับบุญอาลีบุญอาลีของดูโพดำจ่ายบอลขึ้นกลับไปกีรติกีรติเล่นมาทางด้านเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์หนึ่งยังมีด้านด้านของ กิติสาโลเข้าไปแดนกลางซาตาลูกนี้ยกขึ้นกลับมาพักอกแล้วคืนกลับไปฮาบาเล่ลูกนี้ฟาว
ลูกนี้ครับโอ้โห
อ่าลูกนี้ครับ นอกเขตครับ
นี่ครับลูกนี้นอกเขตนะครับ
แล้วควักหนึ่งแดง
โอ้โห
โอ้โหธนากรสมานกสิกรครับ
หมายเลขเจ็ดของกิตติสาโล
นี่อัดเลยอะไร
กรรมการมองเป็นการเล่นนอกเกมนะครับ
อัด
ทางด้านมาตินครับ
ครับ โอ้โห เข้ารอบรองได้นี่แต่ไม่มีหมายเลขเจ็ดนะครับสำหรับกิตติสาโล
โอ้จังหวะนี้ครับโอ้สุดโอกาสโอกาสสุดท้ายครับของทางด้านหนุ่มโพธิ์ดำหรือเปล่านะฮะ
ได้เปรียบสกอร์ครับแต่เสียเปรียบเรื่องของผู้เล่น โอ้โห ลูกนี้
โอ้โห
หมดเวลาการแข่งขันครับนี่โอ้โห
โอ้โห ขอบคุณด้วยขอบคุณ
โอกาสสุดท้ายนะครับโอกาสสุดท้าย
ขอบคุณนักกีฬาด้วยทั้งสองทีมครับโอ้โหนี่เล่นอย่างสนุกสนานนะเสียงตบมืออะไรสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะโอ้โห
ครับนี่
สำหรับ
ชัยชนะตกไปที่กิตติสาโล
ขอบคุณทางด้านโนโพดำด้วยที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับทางฝ่ายจัดครับชมรมรวมเพื่อนนะฮะ
นี่ครับสำหรับสองทีมนี่ก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับในการเดินสายการแข่งขันนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็มาเล่นสร้างสีสันให้กับหนูๆน้องๆเยาวชนในพื้นที่ตำบลหนองแซงได้เรียนรู้ได้เห็นทักษะต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมของรวมเพื่อนของเราในวันนี้
สำหรับคู่ต่อไปกราบเรียนเชิญทางด้านดอนศรีนวล เอฟ ซี พบกับทางด้านมะขามเอ็น เอฟ ซี
ครับเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามได้เลยนะครับ ไม่เริ่มขาดแล้วเสียงนักพากย์ไม่มีแล้ว เออเขาแช่ไว้หลายขวดอยู่
ลุงโบดำมารับเงินประกันทีมด้วยนะครับลุงโบดำนะครับ
ดู
ระยะห่างสิบลูกเลยอะ มันกลัวกันอะ
ครับ ประชาสัมพันธ์ถึงมะขามเอ็นนะครับมะขามเอ็น ลงสนามไปเลย ทางภาพเราบอกไม่ถ่ายแล้วครับเหนื่อย ครับ
เสิร์ฟดีอะ
โอ้มีการน้อยใจด้วยช่างภาพบอกนักกีฬาไปโพสแต่ไม่เคยให้เครดิต
คือแค่นี้ปะ ฮะ ใช่
ครับเรากรรมการจับเวลาแล้วนะครับสำหรับมะขามเอ็น สำหรับคู่นี้นะครับใครชนะ จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ นะครับก็สำหรับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับตามโปรแกรมเรานั้นเริ่ม บ่ายโมงตรงนะครับ เนื่องจากคู่ที่นี้มีการเลทนะครับ ก็ไม่เกินบ่ายโมง สิบห้านะครับเราจะเริ่ม คิกออฟ
มะขามเอ็นมายังครับ
ขอบคุณนะครับมะขามเอ็นนะครับ หน่อยนะครับเพราะว่ากับข้าวอร่อย
ไม่ต้องรีบครับขอรอมึงทีมเดียวเนี่ย